ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานเป็นกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปขอได้โปรดตั้งใจสดับ คำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดถึงอนุสติสุดท้าย คำว่าอนุสติสุดท้ายก็หมายความว่าจะรวมอนุสติที่เหลือสามอย่าง คือหนึ่งกายคตานุสติ สองมรณานุสติ สามอุปสมานุสติ จะอธิบายรวมกัน เพราะว่าอนุสติทั้งสามประการนี้ ถือว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุด ในบรรดาอนุสติทั้งหลายที่ผ่านมา ที่พูดว่าสำคัญก็เพราะว่า ถ้าท่านองค์ใด หรือว่าท่านผู้ใด ปฏิบัติในอนุสติทั้งสามรายการนี้ควบกันเป็นปกติ ท่านถือว่าการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติเพื่ออรหัตผลโดยตรง ฉะนั้นถึงผมยังถือว่าอนุสติทั้งสามรายการนี้มีความสำคัญมาก ด้วยว่าท่านที่จะเป็นพระอริยเจ้าคือเป็นพระอรหันต์ ถ้าขาดการเจริญกายคตานุสติกรรมฐาน ท่านผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ รายการที่สองสำหรับมรณานุสติกรรมฐาน นี่มีความสำคัญมากเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้ววันหนึ่ง ได้ทรงตรัสเรียกพระอานนท์มาเวลานั้นพระอานนท์เป็นพระโสดาบัน สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงตรัสถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ได้ทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้า นึกถึงความตายวันละประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอยังนึกถึงความตายห่างมากนัก ควรจะคิดให้มันกระชั้นไปยิ่งกว่านี้ แล้วองค์สมเด็จพระมหามุนีก็ทรงตรัสว่าตถาคตเอง นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ความจริงเมื่อคนเรานึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้แก่ควบกับ สักกายทิฏฐิ มรณานุสตินี่ความจริงก็เป็นกรรมฐาน นับเนื่องเข้าไปไปนับเนื่องกับสักกายทิฏฐิ ถ้าคิดถึงความตาย ท่านเรียกว่าสมถะ ถ้าเห็นว่าความตายมันเข้ามาถึงชีวิตเราเพราะอาศัยร่างกายของเรามันไม่ทรงตัว คือมีสภาพไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงแล้วเกิดมันก็ไม่ตาย ถ้าเพราะความตายมันมีมันจึงไม่เที่ยงอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณเป็นสกายทิฏฐิ แล้วกรรมฐานข้อที่สามอนุสติที่สามก็คืออุปสมานุสติ อุปสมานุสตินี้ ก็เป็นการระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เจนว่ามรณานุสติก็ดี ทุกคน ยังมีความปรารถนาในการครองคู่ มักจะยกตัวอย่างขึ้นว่าต้องการให้บุตรสาวบุตรชายเป็นฝั่งเป็นฝาจะได้มีความสุข แต่ความจริงเรื่องนี้ <coughs> บรรดาผู้ใหญ่ท่านหลายท่านพบความทุกข์มาแล้วแต่ท่านไม่จำ ท่านกลับยัดเยียดความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ให้กับลูกหลานของท่านต่อไป ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสตัวนี้มันมีความหนามาก ยากที่จะแก้ไข ในประการที่สองเรื่องของความตายก็เหมือนกัน เรื่องของความตายนี่สัตว์อื่นก็ดี มนุษย์ด้วยกันเองก็ดี เขาตายให้เราดูทุกวัน ปีหนึ่งรับบัตรเชิญในการเผาศพนับไม่ถ้วน ฟังข่าวการตายนับไม่ถ้วนแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะตาย นี่สำหรับคนที่ไร้ปัญญามักจะไม่ยอมคิดถึงความตาย ชาวบ้านอยากจะตายก็ไปตายไปเถอะตายเท่าไรก็ตายไปแต่ฉันไม่ตาย อุปสมานุสติสำหรับ การนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เรื่องพระนิพพานนี่ก็เหมือนกัน มักจะคิดกันว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเข้าพระนิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านก็กลับจะโง่เกินไป เพราะเรื่องนิพพานนี่เป็นเรื่องเหลวไหล ที่กล่าวกันว่านิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่จะหาจริงไม่ได้ ไปจำศัพท์ว่านิพพานังประมังสุญญัง แต่แปลไม่ออก แปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนย์ ความจริงคำว่าศูนย์เขาแปลว่าว่าง นิพพานังประมังสุญญังแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่าง เป็นอันว่าอนุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใด หรือว่าท่านผู้ใดอนุสติแปลว่าตามนึกถึง จำไว้ให้ดีนะครับ สำหรับอนุสติสามนี่น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุด ความจริงทุกอนุสติมาที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็สำคัญทั้งหมด แต่ที่ผม ที่กล่าวกันว่านิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่จะหาจริงไม่ได้ ไปจำศัพท์ว่านิพพานังประมังสุญญัง แต่แปลไม่ออก แปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนย์ ความจริงคำว่าศูนย์เขาแปลว่าว่าง นิพพานังประมังสุญญังแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่าง เป็นอันว่าอนุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใด หรือว่าท่านผู้ใดอนุสติแปลว่าตามนึกถึง จำไว้ให้ดีนะครับ สำหรับอนุสติสามนี่น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุด ความจริงทุกอนุสติมาที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็สำคัญทั้งหมด แต่ที่ผมมาขมวดตอนท้ายว่าอันนี้สำคัญที่สุดก็เพราะว่า เป็นอารมณ์ของท่านพุทธจริต คือว่าคนฉลาดเท่านั้นจึงจะมองเห็น ถ้าคนโง่หน่อยเดียวไม่มีทาง ถ้าลงมองเห็นด้วยอำนาจของปัญญาเมื่อไหร่ ใจของท่านก็เข้าถึงกระแสพระนิพพานเมื่อนั้น และกระแสพระนิพพานที่จะก้าวเข้าถึงความเป็นอรหัตผลก็เป็นของไม่ไกล ถ้ามีความคล่องอยู่ในอนุสติทั้งสามรายการนี้แล้วขึ้นชื่อว่า ความหวังในความเป็นอรหัตผลของท่าน นี่ผมขอพูดสำหรับท่านที่ทรงวิริยะบารมี และก็ปัญญาบารมี กำลังจิตของท่านทรงอยู่ในกรรมฐานทั้งสามรายการคืออนุสติสามรายการนี้ ขอผมผมขอขีดเส้นให้ท่านไว้เพียงแค่สามเดือน ถ้าว่าท่านมีความมั่นคงจริงๆไม่เกินสามเดือนบรรลุอรหัตผล เอาละอารัมภบทกันมานานยาว แต่นี้ผมบอกแล้วนี่ผมขอพูดยาวนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญมาก เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ สำหรับกายคตานุสตินี่เป็นด่านสำคัญมาก ได้บอกไว้แล้วว่าท่านผู้ใดที่จะเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่สามารถจะทำลายอารมณ์ที่เกาะในกายได้คือไม่ผ่านกายคตานุสติกรรมฐาน ท่านผู้นั้นถ้าบอกว่าเป็นอรหันต์จงอย่าเชื่อ ไม่มีทาง แล้วเมื่อท่านพิจารณากายคตานุสติก็ยังมีความเมาในชีวิตคิดว่าเรายังไม่ตาย หรือว่ามีความสงสัยในเรื่องพระนิพพานก็หมดไปประการทั้งปวง เชื่อกันไม่ได้เลย ถ้ายิ่งมีคนมาพูดกันว่าผมเคยได้ยินพระพูด ถ้าพระท่านผู้นั้นท่านเข้าใจว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านกลับบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วเราจะพบกันได้ยังไง การที่พูดกันว่าพระพุทธเจ้าสอนนั่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ในเวลานี้ เป็นไปไม่ได้ เพราะท่านนิพพานไปแล้วสลายไปแล้วมาไม่ได้ เป็นอันว่าพระองค์นั้นเป็นพระกังหัน คือมีอารมณ์หมุนไม่รู้จักจบ เอาละเรื่องอารัมภบทงดกันไว้สักที ต่อจากนี้ไปก็มาขอพูดกันถึงอนุสติที่เราจะพึงเข้าถึง แต่ทั้งนี้ท่านทั้งหลายอย่าลืม ว่าวิธีการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ผลดี ในมีผลดีด้วยแล้วก็ผลทรงตัวด้วยจิตจะสะอาดรวดเร็วด้วยเข้าถึงจุดหมายปลายทางเร็วด้วย นั่นก็คือต้องใช้การอนุโลมและปฏิโลม คำว่าอนุโลมคือพิจารณามาตามลำดับ ใช้อารมณ์มาตามลำดับนับตั้งแต่กรรมฐานกองแรกที่เราเจริญ อันนี้เราจะทิ้งไม่ได้ พิจารณาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงองค์สุดท้าย จากสุดท้ายแล้วก็ถอยหลังกลับไปหาองค์ต้น คำว่าอนุสติแปลว่าตามระลึกนึกถึง ฉะนั้นก่อนที่ท่านจะพิจารณาอนุสติทั้งสามประการ อันดับแรกท่านก็ต้องเริ่มต้นตั้งอารมณ์มาตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงในอนุสติสิบ ท่านเรียงอานาปานุสติไว้ขั้นสุดท้ายนั่นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่มีความสำคัญ จะเรียงยังไงก็ช่างแต่ทว่า ถ้าวิธีเวลาปฏิบัติ อันดับแรกท่านก็ต้องจับอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าจิตของท่านเคยควบกับพุทธานุสติหรืออนุสติอันใดที่มีอารมณ์ทรงตัว ก็ต้องทำจุดนั้นเสียมีจิตทรงตัวถึงที่สุด คือมีอารมณ์สงัดที่สุดเท่าที่ท่านพึงจะทำได้ เช่นจับอานาปานุสติกรรมฐานควบกับพุทธานุสติกรรมฐาน ที่มีความเข้าใจว่าเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ และก็กำหนดลมสามฐานหรือว่ากำหนดลมหายใจเข้าใจออกว่ายาวหรือสั้น ตามใจท่านเถอะแบบมหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้แบบกรรมฐานสี่สิบนี่ก็ได้ แบบกรรมฐานสี่สิบเวลาหายใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูก กระทบที่อกกระทบที่ศูนย์เหนือสะดือ เวลาใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบริมจมูกหรือว่าริมฝีปาก ถ้าแบบมหาสติปัฏฐานสูตรเวลาใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาใจออกรู้อยู่ให้ใจว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้ด้วย ถ้าควบกับคำภาวนาถ้าว่าพุทโธเวลาใจเข้านึกว่าพุทเวลาใจออกนึกว่าโธนี่เป็นบทต้น บทต้นอย่างนี้มาเริ่มจับอารมณ์ให้ทรงตัว และต่อมาก็พิจารณาความดีในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้อารมณ์พิจารณาให้เห็นชัด ว่าถ้อยคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ดียังไง อย่าเชื่อชาวบ้าน ใช้ปัญญาเข้าเราพิจารณาได้เหตุผล ตอนนี้พอจิตสบายเลื่อมใสในธรรมมีความปีติเกิดขึ้น ว่ามั่นใจในความดีที่คำสอนขององค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส ต่อไปก็จับอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค แนะนำถึงเรื่องความดีของพระสงฆ์ ว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอุชุ ปฏิปันโน ปฏิบัติตรงญายะปฏิปันโนปฏิบัติสมควรสามีจิปันโนก็ปฏิบัติ เอาละปฏิบัติยังไงก็ช่างเอากันดีก็แล้วกัน แล้วต่อไปก็จับศีลานุสติกรรมฐานให้ทรงตัว พอได้แค่ศีลานุสติกรรมฐานท่านก็เป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าทรงจริงๆอย่างนี้จับให้มั่นอย่าให้คลาด ต่อไปก็จาคานุสติกรรมฐาน ตัวจาคะตัวเดียวนี่ก็สามารถปณิพานได้ใช้จิตตั้งไว้ในอารมณ์ว่าเราจะเป็นนักเสียสละ สละอะไรวัตถุภายนอกวัตถุภายในในปกครองแม้แต่ชีวิตร่างกายเราก็สละได้เพื่อเพื่อความทรงธรรม คือเพื่อมรรคผาน แล้วต่อมาถึงเทวตานุสตินี่เป็นกรรมฐานสำคัญ เพราะทรงหิริระโอตปะอายชั่วกโลชั่ว รวมความว่าไม่รวบรวมความชั่วไว้ในตัวเลยอันนี้เป็นปัจจัยแห่งพระอรหันต์เหมือนกัน เป็นพระอรหันต์ก็ง่าย แล้วต่อมาแล้วก็มาว่ากัน กายคตามรณาอุปสมา เป็นอันว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่อานาปาจับให้จิตทรงเป็นฌาน ฌานหรือไม่ฌานแค่ไหนก็แค่นั้นเท่าที่ได้ใจเยือกเย็นสบายก็ไล่มาทีละอย่าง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  จนทั้งใจสบายเรื่อยมาตามลำดับให้มีอารมณ์สบายเหมือนกับอารมณ์แรก อย่างนี้เขาเรียกอนุโลม สำหรับปฏิโลมนั่นก็พิจารณาถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าให้จิตทรงตัว นั่งหลับตาก็คิดเหมือนกันลืมตาก็คิดเหมือนกันเวลาคุยกันอยู่เดินบิณฑบาตทำกิจการงานคิดเหมือนกันแบบนี้หมด ก็เป็นอันว่า เพียงแค่อนุสติ หมวดใดบทหนึ่งหรือว่าทุกหมวดตามใจชอบ ทำได้แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์ มันเป็นของไม่ยาก เราคิดชั่วทำไมเรายังคิดได้ เราคิดดีทำไมยังคิดไม่ได้ นี่ต่อมาเดี๋ยวตอนนี้ไปก็จะขอพูดถึงกายคตานุสติก่อน กายคตานุสตินี่เป็นกรรมฐานตัดกามฉันทะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกายคตานุสติ ก็เข้าไปชิดติดกันกับสกายทิฏฐิ และมรณานุสติ ก็เป็นตัวชิดติดติดกับกับสกายทิฏฐิอันนี้เป็นตัวตัดกิเลสตรง เพราะว่าการตัดกิเลสจริงๆนะตัดตัวเดียวตัดที่สกายทิฏฐิ ถ้านั่นเป็นวิปัสสนาชัดอันนี้เป็นสมถะ สำหรับอุปสมานุสติในรักษาอารมณ์ให้เป็นสุข กายคตานุสติ ท่านให้พิจารณาเห็นร่างกายของเรา ร่างกายชาวบ้านที่เป็นยังไงนะช่างเขา พิจารณากายที่ว่ามันเป็นของเรา มานั่งนึกดูตามที่พระอุปัชฌาย์สอนว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เนกทวนตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เอาแค่ห้าอย่างมันเป็นกายผม มันสะอาดหรือว่าสกปรก โลมาขน สะอาดหรือว่าสกปรก ผมขนแล้วก็เล็บสะอาดหรือสกปรก เกสาโลมานะขา ทันตาฟัน ฟันที่อยู่ในปากหรือว่าสกปรก ตาโจหนัง หนังสะอาดหรือว่าสกปรก นี่เพียงแค่ส่วนย่อเท่านี้ ผมของเรานี่ถ้าหากว่าเราจะไว้ผมยาว ผมยาวหรือผมสั้นไม่สำคัญไม่สระไม่สางไม่ล้างไม่เช็ดไม่ถู ผมของเรานี่ความจริงมันมีสภาพไม่เน่า ถ้าถ้าปล่อยเกลอะกรังไว้ไม่กี่วันมันก็ดูไม่ได้สภาพสวยงามไม่ปรากฏ องค์สมเด็จพระบรมสุคตให้มองว่ากายส่วนที่มีคิดว่ามันไม่เน่ามันไม่เหม็น มันก็มีสภาพสกปรกเหม็นสาบเหม็นสางโดยอาศัยสิ่งอื่นเข้ามาประกอบ เฉพาะผมจริงๆนะมันไม่เหม็น แต่สิ่งที่มันเหม็นมันไหลมาจากกายกายภายใน ที่เรียกกันว่าเหงื่อใครเป็นต้น และในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเข้ามาจับผมมันจะสวยมันจะสะอาดได้ไหม และในที่สุดผมมันก็ไม่มีการทรงตัวมันงอกขึ้นทุกวัน ส่วนที่งอกแล้วก็เลยไปเราต้องตัดทิ้งยาวเกินไปนั่นมันสลายไปแล้ว แต่มันก็ยาวต่อไปอีกเท่าที่เห็นว่าผมมีอยู่เสมอในความจริงไอ้ผมที่เกิดมาเก่ามาก่อนมันหายไป เพราะถูกตัดถูกทำลายแต่ที่เกิดมาใหม่เพราะอาศัยสันตติคือการสืบเนื่องมันเกิดไม่ขาดสาย จึงเห็นว่าผมยังมีอยู่ นี่เป็นอันว่ามันก็เป็นอนัตตาสิ เกิดขึ้นมาแล้วของเก่าหมดไปของใหม่เกิดมาแต่นี่ผมอย่างเดียว มันทรงสภาพตามเดิมสีสันวรรณะของมัน พออายุการผ่านวัยมากไปผมก็จะกลายสีจากดำเป็นแดง จากแดงเป็นขาว ผมงอกซะแล้ว หมดหมดสวยหมดดี สำหรับขนที่ติดอยู่ในร่างกายก็เช่นเดียวกันมันมีสภาวะสกปรก ฟันที่อยู่ในปาก ฟันอยู่ในปากเราอมฟันได้ แต่ถ้าหากว่าเขาถอนฟันออกมาจากปากเราเอาฟันยัดเข้าไปในปากไม่ได้นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเรากีรังเกียจว่าฟันมันสกปรก แต่เวลาที่ฟันอยู่ในปากทำไมเราจึงไม่คิดว่าฟันมันสกปรก หนังก็เหมือนกัน ความนิยมของเราที่ว่าสวยสดงดงามเรามองกันที่หนัง คนนั้นผิวขาวคนนี้ผิวดำคนนี้ผิวเหลืองคนนี้ผิวเขียวอะไรก็ตามเรื่อง ความจริงร่างกายของคนทุกส่วนนี่ ที่จะนิยมก็มาสวยสดงดงามจริงๆมันก็แค่หนัง และหนังกำพร้าที่หุ้มกายนี่มันบางนิดเดียว พอหนังถลอกปอกเปิกสักนิดหนึ่งคนที่เรานิยมว่าสวยผิวพรรณดี เราก็กลับประมันประนามคนประเภทนี้ว่าแหมว่าน่าเกลียด หาความน่ารักไม่ได้ นี่แค่ที่เราเห็นว่าสวย แล้วมามองไปในส่วนภายในของร่างกายถ้าผมว่าการสามสิบสองแล้วก็สามเดือนไม่จบ สรุปเอาง่ายๆว่าภายในกายของเรานี่มีอะไรบ้าง น้ำลาย ที่มีอยู่ในปากอมได้ ถ้าบ้วนออกมาแล้วแม้แต่มือก็ไม่กล้าเข้าไปแตะน้ำลายเพราะอะไรเพราะว่ามันสกปรก อุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นมาสำหรับปัสสาวะมันมีได้เพราะน้ำสะอาดที่เราดื่มเข้าไป อุจจาระมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาหารที่เราคิดว่ามันดีมันเลิศมีรสอร่อยเราดื่มเข้าไป แต่ได้ว่าพอมันกากเป็นกากถ่ายออกมาแล้วเราเองกลับเป็นผู้รังเกียจ ก็จงนึกดูว่าน้ำลายก็ดีน้ำปัสสาวะก็ดีอุจจาระก็ดีมันมาจากไหน ก่อนที่มันจะออกมานะมันมาจากเมืองญี่ปุ่นเมืองฝรั่งหรือยังไง แต่ความจริงมันมาจากภายในกายของเรา ทีนี้เรารังเกียจว่ามันสกปรกไม่สะอาดแต่ของทั้งหลายเหล่านี้ที่อยู่ในกายในกายของเรามันสะอาดและสกปรก สำหรับน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอะไรก็ตามนั่งนึกก็แล้วกัน จะให้ผมผมว่าไปถึงฐานที่สองเลยถ้าว่าว่าไปถึงขนาดนั้น ประเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเข้าใจว่าพวกท่านเนี่ยมันโง่เกินไป ไม่ได้ใช้ปัญญาเสียเลยเป็นแค่ของอย่างเดียวก็สามารถจะเห็นได้ เป็นอันว่าพิจารณาไปว่าตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มีในร่างกาย มันคลุกเคล้ากันไปหมด ถ้าเราจะกำหนดจริงๆก็เห็นว่าร่างกายนี้ เหมือนกับปันป่าช้าเคลื่อนที่ หรือว่าส้วมเคลื่อนที่ และมันสะอาดและสกปรก ในเมื่อถ้าร่างกายของเราเราเห็นว่าร่างกายของเราสกปรก ร่างกายคนอื่นที่เรารักปรารถนาอยากจะอยู่เป็น เป็นคู่ครอง ที่เราเลือกสรรมาแล้วว่าสะอาดสวยดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขามีไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสกปรกไหม ถ้าเขามีอย่างนั้นแล้วเราจะผูกพันมาเพื่ออะไร เราต้องการของดี แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มานี้มันเป็นของเลว สมควรแล้วหรือยัง ที่ท่านทั้งหลายเห็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีเป็นของสวยสดงดงาม เป็นของน่ารักของน่าประคับประคองที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรจะสละทิ้งมันไป เพราะร่างกายมาเต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้ามาพูดถึงทุกข์มันก็เป็นวิปัสสนาญาณ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและพระโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะให้กันไม่ได้เพียงแค่นี้ สำหรับกายคตานุสติกรรมฐานนี้จะหยุดไว้แค่นี้เพราะหมดเวลา ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะดิน จนกว่าท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรที่ท่านจะพักสวัสดี